สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้ผมมีกระบะ Ranger นะครับรุ่น XL Plus Sport นะครับตัวใหม่ปี 2021 นะครับตัวนี้ XL Plus Sport นะครับราคาเดิมนะครับ 689,000 บาทนะครับตั้งแต่ล็อตวันที่ 1 พฤษภานะครับราคาปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นนะครับจาก Ford Motor นะครับ 3,000 บาท จากราคา 689,000 เป็น 692,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับราคาใหม่นะปี 2021 นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจาก กระจังด้านหน้าครับคันนี้ผมเปลี่ยนกระจังด้านหน้าใหม่นะครับเป็นทรงแรปเตอร์นะครับ นี่เป็นสีดำด้านนะครับเป็นทรงแรปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวไฟจะเป็นไฟแบบเต็มช่องนะครับ แล้วก็ตัว FORD คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ FORD เลือกทำสีได้นะครับส่วนกันชนนะครับคันนี้เราเปลี่ยนกันชนหน้าเหล็กเป็นของ Hamer นะครับ Hamer แท้นะครับ เป็นรุ่นไฟกลมนะครับ ไฟกลมก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้คือไฟกลมนะครับ เป็นไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ Hamer มี2รุ่นนะครับมีไฟเหลี่ยมไฟกลมนะครับเลือกได้นะครับกรอบป้ายสีดำนะครับอันนี้ผมแต่งเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันชนนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าถัดมาที่ไฟครับไฟหน้าอันนี้คันนี้นะครับ ก็คือเราจะอัปเกรดใหม่ใช้โคมไฟเดิมนะครับอัปเกรด ก็คือจะมีตัวคีบมาแตงเป็นไฟเลี้ยวและ daylight ในตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว เส้นเม็ดไข่ปลานะครับเป็นไฟเลี้ยวและ daylight ในตัวเช่นกันนะครับอัปเกรดลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วด้านในนะครับแล้วก็มีวงแหวนเหลี่ยมนะครับตัวนี้ใช้โคมเดิมแต่งนะครับแล้วก็เสริมหล่อด้วย ตัวครอบไฟ นะครับตัวครอบไฟ อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านหน้านะครับส่วนด้านบน ก็ไปจะมีสกู๊ปทรงสูงนะครับ สกู๊ปก็จะเป็นสีขาวตัวรถตัดดำด้านนะครับ ด้านข้างก็จะยิงแนวซิลิโคนตัวนี้ครับกันน้ำเข้านะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้เราใช้ ชุดหน้าเหล็กนะครับ Hamer ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับเน้นลุยนะครับ ด้านข้างครับถัดมาด้านข้างตัวนี้นะครับ เราใส่หน้าเหล็กแล้วนะครับซุ้มล้อที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วสีดำด้านนะครับมีหมุดตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับ ซุ้มล้อมีให้เลือกหลายขนาดนะครับ3นิ้ว6นิ้ว9นิ้วนะครับ แต่อันนี้ใส่แล้วดูเหมาะมากขึ้นนะครับ รับกับตัวหน้าที่เป็นหน้าเหล็กนะครับ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กของเดิมนะครับเป็นขอบ17นิ้วเท่ากับ XLT นะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นลายเลนโซ่นะครับล้อแม็กนะครับ นี่ เป็นลายลูกกระสุนนะครับเป็นของ Lenso Max ตัวนี้เป็นของ Lenso Max นะฮะ แท้นะครับอันนี้แม็กแท้นะครับ รัดด้วยยาง Monster AT2 นะครับขนาด265นะครับ นี่ฮะ265 70ขอบ16นะครับรอบวงตัวนี้ใกล้เคียงกับล้อ17ของเดิมนะครับ แล้วก็ยาง Monster AT2 นะครับตัวนี้จะเป็นยาง AT ก็คือยาง All Terrain นะครับวิ่งดีทั้งทางเรียบและทางลูกรัง Monster ก็จะมี AT 1 2 3นะครับมีให้เลือก3ตัว AT2 นี่ข้อดีก็คือจะมีดอกยางที่ลง ข้างแก้มนะครับ ทำให้หน้ายางดูเต็มมากขึ้นนะครับ ถัดมาที่โลโก้แก้มครับรุ่น XL Plus Sport นะครับจะมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวโลโก้แก้มจะเป็นสีดำ จะมีสัญลักษณ์บอกเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเกียร์ 6 สปีดนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับตัวนี้ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับรุ่นนี้จะไม่เหมือน XLT นะครับ ด้านบนราวหลังคานะครับที่เลือกใช้จะเป็นสีดำด้านตัวนี้ครับ ราวหลังคามีเลือก2สีนะครับมีสีดำด้านและสีบรอนเงินลูกค้าเลือกได้นะครับกันสาด4ชิ้นนะครับแล้วก็ฟิล์มกรองแสงคันนี้นะครับเป็นบานหน้า60รอบคัน80นะครับ เป็นดำนอกนะครับในใสนะครับตัวนี้จะเป็นเซรามิก ถัดมาที่มือเปิดรุ่น XL Plus Sport นะครับจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะครับจากโรงงานเราเสริมแค่กันรอยตัวนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็นลายใหม่นะครับ ก็จะ ทำเป็นตัวหนังสือ นะครับของลูกค้านะครับแล้วก็เบอร์โทรลูกค้านะครับนี่ แล้วก็เป็นลายเหมือนเล็บข่วนนะครับด้านข้างก็จะมีคำว่าออฟโรดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแต่กับสีขาวได้ดีมาก บันไดข้าง Hamer ครับตัวนี้ เป็นบันไดเหล็กแท้นะครับของ Hamer นะครับ Hamer แท้นะครับอันนี้ ทำให้รถดูสวยมากขึ้นนะครับคันนี้จะเป็น Hamer แต่งทั้งคันนะครับ อันนี้ Hamer แท้นะครับ เหล็กหนามากครับ ถัดมาด้านบนครับก็จะมีตัว roll bar roll bar เป็นของ Hamer เช่นกันครับแล้วก็จะมีตัวไฟเบรกตัวนี้ครับ นี่ เห็นไหมฮะอันนี้ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกนะ จะเป็นหลอด LED นะครับ ของ Hamer แท้เช่นกันนะครับ ด้านท้ายกันชนท้ายนะครับก็เป็นของ Hamer อีกเช่นกันนะครับเป็นรุ่นแขนโอบนะครับหลายคนยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้นะครับที่เป็นแขนโอบ ตัวนี้เป็นแขนโอบนะครับแล้วก็ XLT รุ่น XLT ใส่ได้นะครับมีตัวรองรับใส่เซ็นเซอร์นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีหูลากมาอยู่แล้วนะครับนี่หูลาก แล้วก็ตัว หูลากลูกกอล์ฟตัวนี้ก็มีมาเซตนี้มาแบบนี้เลยนะครับของ Hamer แท้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวนี้ครับ เบ้ากันรอยพร้อมดาบนะครับแล้วก็ตัว Ranger ตัวนี้ครับตัดฟอนต์ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ สำคัญตรงนี้ฮะ เข้ามาดูครับตัวนี้เป็นกล้อง ฝังโลโก้นะครับนี่กล้องอยู่ใต้นี้นะครับเป็นกล้องถอยนะครับตัวนี้ใช้หน้าจอเดิม8นิ้วโรงงานนะครับปลดล็อกใส่กล้องได้ครับ อันนี้แต่งเพิ่มเติมนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัว liner ฟอร์ดนะครับนี่ พร้อมโช้คนี่จะมีโช้คตัวนี้ครับ โช้คช่วยผ่อนแรงนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น liner ฟอร์ดนะครับตีแบรนด์ฟอร์ดแล้วก็หูผูกสัมภาระเป็นพลาสติกนะครับแข็งแรงนะครับป้องกันการเป็นสนิมได้อย่างดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ภายในกระบะนะครับแล้วก็ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายปีกนกนะครับ หรือบางคนก็เรียกไฟท้าย C นะครับแบบรมดำนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่ง นะครับแล้วก็ตัวนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมนะครับลูกค้าสามารถ search ได้ครับ เข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ว่าปอนฟอร์ดปทุมนะครับตัวนี้จะมีคลิป รีวิวรถเยอะนะครับของ Ford โดยตรงนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับสามารถ add ไลน์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายนอกนะครับ ที่เราแต่งเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในบ้างครับคันนี้ว่าเราอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ อันนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ขออนุญาตขึ้นรถเลยนะครับ อันนี้หน้าจอเดิมนะครับขนาด8นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมอัพให้ดู นี่หน้าจอเดิม8นิ้วนะครับ ที่ปลดล็อกกล้องตัวนี้คือปลดล็อกกล้องนะครับ ที่มืดเพราะมันยังมีฟิล์มอยู่นะนี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ใช้จอเดิมนะปลดล็อกกล้องนะครับแบบนี้นะครับ เป็นกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีตัวบลูทูธนี่แล้วบลูทูธที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับเบามากนะครับดีกว่า power เยอะครับรุ่นนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวกล้องแพนดูภายในให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่อันนี้แค่เปิดได้แบบนี้นะครับ เบาะนะครับที่เราอัปเกรดก็เป็นเบาะหนังแล้วนะครับของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้อัปเกรดเบาะหนังนะครับเป็นดำเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะครับแล้วก็ เดินแถบกลางนี่ตัวนี้ แถบกลางสีแดงเช่นกันนะครับ ตัวนี้อัปเกรดเบาะหนังนะครับภายในก็มีเบาะแคปแล้วก็พยางเข้ารูปนะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น XL Plus Sport นะครับมีตัวนี้มา กุญแจรีโมท แบบนี้นะครับ1ดอกนะครับธรรมดา1ดอกสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เราอัปเกรดตัว ไฟตัดหมอกสวิตช์จะย้ายมาอยู่ด้านนี้ครับ นี่สวิตช์ไฟตัดหมอกเห็นไหมฮะ นี่สวิตช์ไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวปรับกระจกก็อยู่ด้านนี้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้หมดนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นของเดิมนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ด้านหน้า ก็จะมีตัว snorkel นี่ snorkel ตัวนี้ติดใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงโลโก้แก้มก็ย้ายมาอยู่ตรง snorkel นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู snorkel นิดนึง นี่ snorkel นะครับก็จะเดินท่อนี่ snorkel ก็จะเดินท่อมาข้างในนะครับ เดินมาข้างในนี้นะครับแล้วก็นี่ท่อรวมเขาจะอยู่นี้นะครับนี่ ท่อเข้ากองจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ snorkel ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ไดชาร์จอยู่ด้านบนนะครับลุยน้ำได้สูงนะครับ สูงถึง80เซนนะครับ สำหรับฟอร์ดนะครับไดอยู่ด้านบนนะครับลุยน้ำได้สูงครับผมหากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแนวแต่ง XL Plus Sport แบบนี้นะครับทักได้ที่เบอร์ 086 344 0739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับเพียงลูกค้าโอนเงินจองนะครับเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ที่โชว์รูมนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับเป็นคนนัดเซ็นเอกสารโดยตรงนะครับลูกค้าก็เตรียมเอกสารอยู่บ้านหรือที่ทำงานได้นะครับที่ลูกค้าสะดวกนะครับ เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของผมก็จะนัดเซ็นให้นะครับไฟแนนซ์ผ่านผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ฟรีนะครับทุกอย่างผมจัดการให้หมดนะครับยังไงผมฝากการรีวิวรุ่น XL Plus Sport ปี 2021 ราคาใหม่ด้วยนะครับ 692,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นราคาใหม่แล้วนะครับ ครับผมก็หากลูกค้าอยากดูแนวแต่งเพิ่มเติม search YouTube ปอนฟอร์ดปทุมไว้ได้นะครับหรือ add ไลน์เบอร์โทร 0863440739 นะครับสวัสดีครับ